สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทั่วโลกรุมแย่งลิซ่า Blackpink เสนอเงินกว่าแสนล้านวอนหวังย้ายค่าย กลายเป็นประเด็นร้อนเกิดแฮชแท็กลิซ่า leave YG ฮือฮาไปทั่วโลกหลังจากที่สื่อต่างประเทศต่างมีรายงานข่าวว่าสะเทือนอุตสาหกรรมเพลงทั่วโลก ถึงกรณีที่มีค่ายเพลงต่างประเทศหลายแห่ง อาทิประเทศจีนต่างเสนอราคาเพื่อให้ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ย้ายค่ายจาก YG Entertainment หลังจากที่หมดสัญญาจาก YG สำหรับจำนวนเงินที่เป็นกระแสข่าวนั้นสูงถึง 81 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 1 แสนล้านวอน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้ได้ถูกกล่าวถึงตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา หลังจากที่ศิลปินจากค่าย YG ได้ทยอยกันเริ่มหมดสัญญา และตัดสินใจทั้งต่อสัญญารวมถึงย้ายไปสังกัดที่ค่ายอื่น และอีกไม่กี่เดือนที่กำลังจะถึงนี้นั่นก็คือเดือนสิงหาคม 2023 ทางด้านของสี่สาว Blackpink ก็จะหมดสัญญาลงเช่นกัน และหากจะต่อสัญญากับค่ายเดิม จะต้องทำสัญญาอย่างน้อย 2-3 ปี ระดับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า หากค่ายเพลง YG Entertainment ต้องการที่จะให้สี่สาว Blackpink รวมถึงลิซ่าเซ็นสัญญาต่อ คาดการณ์ว่าน่าจะต้องเสนอเงินค่าต่อสัญญากว่า 20,000 ล้านวอน หรืออย่างน้อยประมาณ 500 กว่าล้านบาทต่อสมาชิก 1 คน ซึ่งโอกาสที่ Blackpink จะต่อสัญญานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียว แต่การทำหน้าที่ในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ปร่วมกันต่อ และที่แสดงให้เห็นนั้นสาวๆทุกคนต่างรักกันดี แต่อีกมุมหนึ่งทั้งสี่สาวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงความต้องการที่จะมีชีวิตเหมือนคนทั่วไป ซึ่งจะต้องรอติดตามข้อเท็จจริงกันอีกครั้ง ว่าในวันที่หมดสัญญาทั้ง 4 คนจะตัดสินใจอย่างไร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ขอบคุณครับ